มาถึงเรื่องนี้ครับ โอ้ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คนในวงการของโรงแรมรีสอร์ทนะฮะ ว่าจะได้ฟื้นก็ยังไม่ฟื้นเขาก็เคยมีสัญญาณบอกแล้วว่ากลุ่มธุรกิจประเภทท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยต้องรอกันประมาณสองปีสามปีครึ่งนับจากนาทีนี้เป็นต้นไปนี่นะครับนี่ล่าสุดอีกแล้วฮะ โรงแรมเนี่ยขาดคนทำงานและเมื่อขาดคนทำงานแม้ตลาดจะฟื้นแต่ก็พึ่งคนไทยเป็นหลักรายได้ก็ยังไม่กอบไม่กำปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมจะไม่ขึ้นค่าจ้างในปีนี้สำหรับคนที่ทำงานในธุรกิจโรงแรมนะครับ เรื่องของธุรกิจโรงแรมนะครับเรื่องของการฟื้นการท่องเที่ยวเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความบอบช้ำมาเป็นเวลานานถึงสองปีกว่าๆแล้วแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับจะเริ่มมีความพยายามผลักดันปลดล็อกโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจนี้กลับมาฟื้นได้เร็วที่สุดเพราะทุกประเทศตอนนี้ก็หวังพึ่งของการท่องเที่ยวกันทั้งสิ้นนะครับ แต่พอถึงข้อมูลที่ได้รับมาจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้สะท้อนชัดเจนครับว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยยังคงมีความเปราะบางมากๆและต้องวัดกันที่สายป่านจริงๆหรือวัดกันตรงที่ว่าหน้าตักใครจะยาวกว่าในสถานการณ์ที่พยายามฟื้นตัวเองให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับเพราะอะไรฮะ ที เอช เอ นะครับหรือว่าสมาคมโรงแรมไทยนะครับโดยคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีแกเป็นนายกสมาคม โรงแรมไทยสมาคมโรงแรมไทยหรือ ที เอช เอ แกบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการทำดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งหาคนลำบาก สองรายได้ยังไม่กลับมาตามที่คิดเอาไว้อย่าว่าแต่เข้าเป้าเลยนะต่ำกว่าเป้าตอนนี้ก็พยายามที่จะดันให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเองนี่นะครับก็เลยทำให้ความสามารถในการที่จะจ้างคน หรือคนถ้าจ้างได้มาแล้วรู้ว่าต้องจ่ายแพงก็จริง แต่ถ้าหากว่าต้องประเมินผลงานและต้องปรับขึ้นเงินเดือนกันแล้วอันนี้ดูจะยากสำหรับโรงแรมส่วนใหญ่นะครับคือบอกอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้นะฮะลูกค้าโรงแรมส่วนใหญ่นี่นะครับเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยถ้าจะมีชาวต่างชาติก็มีบ้างจากการที่ทำโครงการหรือว่าเรื่องของการปลดล็อก Thailand Pass หรือว่าข้อจำกัดต่างๆก่อนหน้านี้กันละทีนี้สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้กลายเป็นว่าโรงแรมนี่นะครับที่มีสัดส่วนลูกค้าต่างชาติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเขาก็พอที่จะมีเงินอยู่ในระดับหนึ่งที่มาเลี้ยงสภาพคล่องได้ดีขึ้นบ้างช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่เข้ามาประกอบด้วยนี่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจอปัญหาของการที่ไม่สามารถหาคนมาบริการภายในโรงแรมได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรครับ อย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟพนักงานทำความสะอาดพนักงานดูแลกิจกรรมกิจการต่างๆนี่นะฮะก็บอกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจอปัญหาขาดแคลนแรงงานนะและก็กระจายอยู่ในตำแหน่งต่างๆเลยไม่ว่าตั้งแต่แม่บ้านพนักงานต้อนรับพนักงานทำความสะอาดพนักงานครัวเด็กเสิร์ฟช่างเทคนิคนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยพอหาคนแทนได้แต่ขาดทักษะ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วถูกไหมว่าตอนนี้โรงแรมไทยเนี่ยนะครับหาคนไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเอาคนไหนมาก็ได้แม้จะไม่มีประสบการณ์ก็เอาเข้ามาก่อนมาว่ามาสอนมาเทรนกันหน้างานกันอีกตอนหลังแต่ตอนนี้ต้องมีคนที่สามารถเดินยกเก็บจานล้างจานติดต่อพูดคุยระดับหนึ่งได้ไม่งั้นแล้วแขกก็จะหงุดหงิดมีปัญหานะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงถามท่านผู้ชมเนี่ยครับว่าด้วยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมเลยครับว่าอือหือนะ เศรษฐกิจไทยปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีสภาพฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริง อ่ะเนี่ยถามท่านผู้ชมเลย นะฮะอย่างข่าวนี้ที่เกิดขึ้นที่กำลังเล่าเล่าเล่ากันอยู่เนี่ยครับบอกว่าโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยคงไม่สามารถจะขึ้นค่าจ้างในปีนี้ได้และแถมยังขาดคนอีกก็ยังไม่ขึ้นค่าจ้างอีกเนี่ยนะฮะนั้นถามท่านผู้ชมครับว่าเศรษฐกิจไทยปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีสภาพฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริง เศรษฐกิจไทยปัจจุบันนะครับมีสภาพ ฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อตรงนี้เนี่ยนะฮะ เพราะเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยพอไปถามเกี่ยวกับเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างของโรงแรมนะจากสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยเขาบอกเลยครับว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีการปรับขึ้นค่าจ้างครับ โอ้โหอตีนี่ก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วนะที่เจ้าของโรงแรมบอกว่าไม่มีการปรับขึ้นค่าจ้าง อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกจะขึ้นค่าจ้าง โอ้โหงี้น่ากลัวเหมือนกันนะฮะถ้าจะตีตัวเลขกลมๆได้เนี่ยหกสิบเจ็ดต่อสามสิบสาม โรงแรม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกินส่วนใหญ่แล้วครับที่บอกว่าจะไม่มีการปรับขึ้นค่าจ้างในปีนี้ทั้งๆที่ก็ต้องการหาคนอยู่ด้วยนะครับขณะที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะปรับขึ้นค่าจ้างนะ ทีนี้มันมีผลสำรวจถามต่อก็บอกว่าหากมีการประกาศขึ้นค่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะครับคาดว่าโรงแรม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับผลกระทบแน่นอนอ่านี่เป็นโจทย์ใหม่ที่กำลังจะมา สิงหาหรือกันยาเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นการส่งสัญญาณมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเหมือนกันว่าจะมีการ ประชุมกับคณะกรรมการไตรภาคีสามฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ คือเขาเสนอมาสี่ร้อยกว่าบาทนะสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้ส่งสัญญาณแล้วว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำจะขึ้นประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอไปถามเจ้าของกิจการของโรงแรมเขาถึงมองอย่างนี้ไงว่าเอ้ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ขึ้นค่าจ้างหรอกครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขาขึ้นให้ได้อยู่ก็จริงและแนวโน้มในอนาคตอีก สองถึงสาม เดือนที่จะมีการขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเขาบอกเลยว่าจะขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำมากกว่าสามร้อยบาทต่อวัน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับผลกระทบแน่ๆนะฮะโรงแรมระดับ หนึ่งถึงสาม ดาวจะได้รับผลกระทบมากกว่าโรงแรม สี่ถึงห้า ดาว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของที่ตอบแบบสอบถามสอบถามเนี่ยนะบอกว่าได้รับผลกระทบมากเพราะลูกค้าเพราะลูกจ้างมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมกลุ่มนี้ ต้องได้รับการขึ้นค่าจ้างตามกฎหมายแรงงาน นี่ เห็นไหมครับเพราะจากเรื่องตรงนี้นี่นะครับที่บอกว่าตอนนี้โรงแรมขาดคน ถึงที่มีคนอุตส่าห์ซื้อเข้ามาแย่งชิงกันมาเอาคนไม่มีประสบการณ์เอาเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับแต่พอไปถามว่าพอครบปีหรือครบที่จะต้องการประเมินจะขึ้นค่าจ้างเขาไหม โรงแรมเกิดทั้งหมดบอกว่าลำบากไม่ขึ้นแน่นอนแต่ถ้าหากว่ามีกฎหมายแรงงานที่กำลังจะมีการประชุมและให้ขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำอีก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหงานนี้โรงแรม หนึ่งถึงสาม ดาวตายแน่นอนเลยครับเพราะเดิมทีถึงแม้จะไม่ปรับขึ้นค่าจ้างเขาก็บอกแล้วว่าปีนี้เขาจะไม่ขึ้นค่าจ้างเพราะสภาพการฟื้นตัวของเขาลำบากมากๆนะครับซึ่งคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทย ที เอช เอ นะครับที่ทำผลสำรวจเรื่องดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการอยู่ตลอดเวลาก็พูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับนี่แหละครับเป็นหนึ่งสิ่งที่น่าห่วงกังวลสำหรับคนในวงการของท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมจริงๆนะครับเนี่ยโรงแรมส่วนใหญ่ก็ถูกกดดันจากหาคนก็ไม่ได้ในทุกแผนกเลยนะฮะรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวในนอกเกี่ยวเนื่องในพื้นที่ก็ยังไม่สามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติ นี่แหละครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคำถามเนี่ย เศรษฐกิจไทยปัจจุบันมีสภาพอิ่มไม่ทั่วท้องขอโทษนะฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริงนะท่านผู้ชมส่งมาได้เลยครับตอบจริงหรือตอบไม่จริงเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมถามคำถามเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจหลายข้อเหมือนกันนะฮะและนี่คือข้อล่าสุดครับสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยปัจจุบัน มีลักษณะฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริงนะครับลองส่งกันมาดูนะครับฟื้นไม่ทั่วปากอิ่มไม่ทั่วท้องจริงหรือไม่จริงสำหรับสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ